อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo88 หรือแอดไลน์ @ingo88 สโมสรอาร์เซนอลตกเป็นข่าวกับฟิลิเป้ คูตินโญ่ดาวดังของบาร์เซโลนาอีกครั้ง โดยมีชื่อของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กำลังให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกัน เพลย์เมเกอร์บราซิเลียนมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รวมถึงลิเวอร์พูลทีมเก่าของเขาที่มีข่าวการคืนถิ่นแอนฟิลด์มาตลอด นับแต่เจ้าตัวย้ายออกจากทีมไปด้วยค่าตัวมหาศาล 142 ล้านปอนด์ในปี 2018 อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วแม้คูตี้จะยังไม่ได้ย้ายทีม แต่อนาคตภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์ คูมันก็ยังเป็นคำถามต่อไป หลังจากที่เพิ่งลงสนามในศึกลาลิก้าไปเพียง 82 นาทีเท่านั้นในฤดูกาลนี้ และด้วยปัญหาทางการเงินที่กำลังรุมเร้า ทำให้พวกเขาต้องปล่อยนักเตะคนสำคัญอย่างเลโอเนล เมสซี่ออกจากทีม และมีแผนที่จะขายนักเตะรายอื่นที่สามารถทำเงินเพื่อพยุงสถานะของสโมสร หนึ่งในนั้นมีชื่อของคูตี้รวมอยู่ด้วย รายงานล่าสุดระบุว่าอาร์เซนอลและสเปอร์เป็น2ทีมที่กำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางวัย 29 รายนี้ในช่วงเดือนมกราคม หลังจากก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะปฏิเสธการดึงตัวกลับมาร่วมทีมแล้ว ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลอาจจะได้เปรียบคู่แข่งในดีลนี้เล็กน้อย เนื่องจากบาร์ซ่ามีข่าวให้ความสนใจอเล็กซองลากาเซตเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน จึงเป็นไปได้ว่าทั้งสองอาจมีดีลแลกตัวกับนักเตะเปลี่ยนตัวขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานยูเวนตุสยินดีเปิดทางให้กับแรมซี่ย้ายกลับพรีเมียร์ลีกในปีหน้า ไม่ว่าจะเดือนมกราหรือกลางปี หากมีข้อเสนอที่น่าพอใจ และนักเตะต้องการกลับไปเล่นในลีกอังกฤษอีกครั้ง แรมซี่มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่ยูเว่เปิดบ้านเจอกับซามโดเรียในวันอาทิตย์ ขณะที่ก่อนเกมได้ลงตัวจริงกับตัวสำรองไปอย่างละ1เกมในเซเรียอา แต่ผลงานไม่น่าประทับใจมัสเซเบโน อัลเลกรี จึงพร้อมปล่อยตัวออกจากทีม หลังทราบความสนใจจากทีมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แรมซี่หมดสัญญากับอาร์เซนอลย้ายมาอยู่กับยูเว่แบบไม่มีค่าตัวเมื่อกลางปี 2019 ลงเล่น 35 เกมยิงไป 4 ประตูในซีซั่น 2019-2020 ร่วมกับเทรนเนอร์มาริโอ ซารี 30 เกมยิง 2 ประตูในซีซั่น 2020-2021 ร่วมกับเทรนเนอร์อันเดรีย ปิโล ซึ่งถือเป็นฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมที่เคยทำเอาไว้กับอาร์เซนอล ซามี นัสลีอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 34 หลังไร้สังกัดนับตั้งแต่แยกทางกับอันเดอร์เลชตั้งแต่ปีที่แล้ว นาสลีสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกจากการเล่นให้กับอาร์เซนอลและแมนซิตี้ ระหว่างปี 2008 ถึง 2017 เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ค้าแข้งรวม 16 ปี อย่างไรก็ตามในช่วงบั้นปลายอาชีพนาสลีถูกแบน 18 เดือนข้อหาใช้สารกระตุ้น พอกลับมาได้เซ็นสัญญาระยะสั้นกับเวสต์แฮมก่อนถูกปล่อยตัวหลังจบฤดูกาล 2018-2019 จากนั้นเซ็นสัญญากับอันเดอร์เลชที่มีแวงซองกอบานีเพื่อนร่วมทีมเก่าที่แมนซิตี้คุมทัพ แต่ก็ถูกปล่อยในปีต่อมาเช่นกันด้วยเหตุผลเรื่องระเบียบวินัย นาสลีเคยประสบความสำเร็จร่วมกับแมนซิตี้ครองแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยร่วมกับโรเบโต มาชินีและมาริโอ เปเยกินีในฤดูกาล 2013-2014 อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo88 หรือแอดไลน์ @ingo88 10 แข้งระดับโลกที่โกยรายได้จนกระเป๋าตุงแห่งปี 1. คริสเตียโน โรนัลโด อันดับ 1 กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแมนยูไนเต็ด ดาวเตะรายนี้ได้รับค่าเหนื่อยจากยูเวนตุสต้นสังกัดเดิมเมื่อซีซั่นที่แล้วเป็นจำนวนเงินสูงกว่า 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้จะได้รับค่าแรงเป็นรองเลโอเนล เมสซี่ แต่ได้รับค่าจ้างจากสปอนเซอร์ต่างๆสูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งเป็นสถิตินักฟุตบอลที่ได้รับค่าจ้างจากสปอนเซอร์มากที่สุดในโลก จึงโกยรายได้จากทั้งสองส่วน มากที่สุดในโลกลูกหนังเป็นจำนวนทั้งหมด 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 2 เลโอเนล เมสซี่ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับค่าเหนื่อยจากบาร์เซโลนาต้นสังกัดเดิมเมื่อซีซั่นที่แล้วเป็นเงิน 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสถิตินักฟุตบอลที่รับค่าแรงจากการค้าแข้งมากที่สุดในโลกด้วย นอกจากนี้ยังได้รับค่าจ้างจากสปอนเซอร์ต่างๆอีก 20 ล้านดอลลาร์ จึงโกยรายได้ทั้งสองส่วนไปได้ทั้งหมด 95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 3 เนย์มาร์ กองหน้าทีมชาติบราซิลของแปแชร์ยังคงเป็นเจ้าของสถิตินักฟุตบอลค่าตัวแพงที่สุดในโลก เมื่อย้ายจากบาร์ซ่าในปี 2017 ด้วยค่าฉีกสัญญา 222 ล้านยูโร ดาวเตะวัย 29 ยังได้รับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดเก่าปีละ 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังรับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์ต่างๆอีก 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โกยรายได้ทั้งสองช่วง ไปได้ทั้งหมด 95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 4 คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของแปแชร์ ซึ่งยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับสโมสรสักที ทั้งที่สัญญาเก่าจะหมดอายุในช่วงกลางปีหน้าอยู่แล้ว โดยเราเตะรายนี้ได้รับเงินจากต้นสังกัดปีละ 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับค่าจ้างจากสปอนเซอร์อีก 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งหมด 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 5 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ กองหน้าทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลยังเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นขวัญใจของเดอะค็อปเหมือนเดิมนับตั้งแต่ย้ายจากโรม่าในปี 2017 ดาวเตะรายนี้ยังได้รับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดปีละ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆอีก 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวม 41 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 6 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ของบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งได้อยู่ปักหลักค้าแข่งกับบาเยิร์นนาน 7 ปีแล้ว นับตั้งแต่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ในปี 2014 ดาวเตะรายนี้รับค่าเหนื่อยจากบาเยิร์นปีละ 27 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังได้รับค่าจ้างจากสปอนเซอร์อีก 8 ล้านดอลลาร์ รวมทั้งสิ้น 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 7 อันเดรส อิเนสตา กองกลางสเปนของวิสเซลโกเบ ซึ่งย้ายจากบาร์เซโลนาไปโชว์ฝีเท้าในญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2018 มีสัญญาค้าแข้งถึงช่วงกลางปี 2023 ดาวเตะวัย 37 ยังได้รับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดปีละ 31 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์อีก 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โกยเงินไปทั้งสิ้น 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 8 พอล ป็อกบา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของปีศาจแดง แม้จะใกล้หมดสัญญาในช่วงกลางปีหน้า แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่สักที ป็อกบาได้รับค่าเหนื่อยจากแมนยูปีละ 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินจากสปอนเซอร์อีก 7 ล้าน จึงโกยรายได้ไปทั้งสิ้น 34 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 9 แกเรต เบล ปีกทีมชาติเวลส์ของเรอัลมาดริดแม้จะถูกปล่อยให้กับสเปอร์ยืมใช้งานเมื่อซีซั่นที่แล้ว และใช้เวลาว่างส่วนใหญ่กับการออกรอบตีกอล์ฟ แต่ดาวเตะรายนี้ยังได้รับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดปีละ 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากสปอนเซอร์อีก 6 ล้าน รวมทั้งสิ้น 32 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 10 เอเดน อาซาร์ กองกลางทีมชาติเบลเยียมของเรอัลมาดริดแม้จะมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่อง ส่งผลกระทบกับฟอร์มการเล่นอยู่พอสมควร เพราะไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาโชว์ได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ดาวเตะรายนี้ยังได้รับค่าเหนื่อยจากมาดริดปีละ 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรับค่าจ้างจากสปอนเซอร์ต่างๆอีก 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โกยรายได้ไปทั้งหมด 29 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo88 หรือแอดไลน์ @ingo88